คุณจอยทราบครั้งแรก ว่าคุณจอยติดเชื้อ เอช ไอ วี ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
เมื่อประมาณพฤษภาหกศูนย์นะคะ คือมันมันป่วยบ่อย มันไม่ค่อยสบายตัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะไปหาหมอเรื่อยๆ จนสุดท้ายคุณหมอบอกให้ลองตรวจดูแล้วมันก็เจอจริงๆ
ตอนนั้นคุณหมอประเมินว่ายังไงบ้างพี่ตอนเขาเห็น CD4 สามเนี่ย
ให้ทานยาแค่ยาต้านแค่นี้ค่ะแล้วเขาก็แบบไม่ไม่ได้พูดอะไรเยอะค่ะ บอกแค่ว่าทานยาต้านให้ตรงเวลา แล้วก็คุณจะต้องทานไปตลอดชีวิต เราฟังแล้วก็มันบั่นทอนจิตใจเนาะ ก็เริ่มทานยาต้านตั้งแต่วันนั้นเลย
CD4 คนปกติจะต้องอยู่ที่ประมาณ หกร้อย สามนี่คือต่ำมากๆ กรณีนี้ถ้าเหลือ สาม ก็เชื้ออะไรก็จะเข้ามาหาเขาได้อย่างง่ายดายเลย เข้าไปหาหมอในช่วงระยะติดอย่างเนี้ยหมอให้ยาต้านแน่นอน หมอก็กลัวว่า CD4 เขาจะไม่ขึ้นมาแล้วก็เชื้อมันก็จะลุกลาม
ก็จะมีแบบตัวร้อนเป็นไข้ เริ่มเบื่ออาหารทานอาหารไม่ได้ มีเชื้อราขึ้นในช่องปาก แรกก็แบบเวียนหัวทำอะไรไม่ได้เลยอะปอดเริ่มอักเสบ ไอเยอะไอเรื้อรัง มีเสมหะ
ผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้าน ยาต้านเนี่ยมันเป็นเพียงหยุดการก๊อปปี้ของไวรัสไม่ให้ขยายตัว มันไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัส อย่างนี้ก็คือหมายความว่าติดเชื้อในปอดละ ไม่ใช่เพิ่งเป็นอ่ะ พอตรวจปุ๊บก็เจอแจ็คพอตเลย
สามีพี่เขาว่าไงบ้างครับ
เขาก็ให้กำลังใจค่ะว่าบอกไม่เป็นไร ลูกๆไม่ทราบค่ะ
ก็รู้แค่ว่าคุณแม่ป่วยบ่อยคุณแม่เป็นโรคนู้นนั้นนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ห่วงลูก ตอนนั้นคิดว่าแบบห่วงลูก มันก็ยังพอไหวนะคะ ยังไปทำงานได้อยู่ ไม่มีใครรู้ค่ะ ก็รู้แค่ว่าแบบคงป่วยไม่สบาย search อินเทอร์เน็ตเจอเอง เห็นในคลิปที่เขาแบบอาการย่ำแย่ แล้วเขาทานแล้วแบบเขาดีขึ้น พอดูแล้วค่า CD4 มันต่ำมาก มันมีโอกาสที่จะไปได้ทุกเมื่อ
ค่อนข้างจะแย่แล้วครับ ถ้าไม่รีบดูแลก็อาจจะมีโอกาสเสียชีวิตได้
ก็เลยตัดสินใจซื้อมาทานเลย
พี่ทานครั้งแรกน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณเก้าแคปซูลต่อวัน
ใช่ค่ะ
พี่ทานอยู่นานแค่ไหนฮะ
นานจนแบบค่า CD4 มันไม่ขึ้นนะคะ แต่โรคที่เป็นแบบเอ่อปอดเรื้อรังอะไรพวกเนี้ยมันหายหมดแล้วอะร่างกายเหมือนเหมือนจะดีขึ้นมาทุกอย่าง แต่ว่าค่า CD4 มันไม่ขึ้นเลยอะไอเยอะๆแบบนอนไม่ได้เลยก็หายไป เริ่มทานข้าวได้ ดูแล้วผิวพรรณสดใสขึ้น กังวลมากว่าจะแบบตายทิ้งลูกไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเขาไม่มีเราหาอนาคตเขาจะเจอยังไงกำลังใจดีขึ้นมาตั้งแต่แบบ CD4 ขึ้นมาขนาดนั้นแล้ว แต่ก็จะมีกังวลนิดๆเวลาไปตรวจทางโรงพยาบาลก็จะให้ตรวจทุกๆหกเดือนอยู่แล้วค่ะแล้วก็หลังจากที่แบบค่า CD4 มันต่ำอยู่รู้สึกว่าร่างกายเราดีแล้ว ลองเพิ่มจากเก้าเป็นสิบสองไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็อีกหกเดือนไปตรวจอีกทีนึงอะค่ะรู้สึกจะเมษาหกหนึ่งเนี่ยค่ะค่า CD4 ขึ้นมาละหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซลล์
แต่ก็ยังกินควบคู่กันด้วยปริมาณยาต้านเท่าเดิมแต่เพิ่มโดสของผลิตภัณฑ์จาก
ใช่ค่ะ
แอปโก
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ด้วยเหตุที่มันไปกระตุ้นเซลล์ T พิฆาต มันฆ่าเซลล์ทุกๆชนิดที่มันผิดปกติในร่างกาย เพราะฉะนั้นแคปซูล ของเราซึ่งกระตุ้นเซลล์พิฆาตจะเป็นสิ่งที่ช่วยคนได้จำนวนมากอย่าง ยั่งยืน โดยที่มหัศจรรย์ที่สุดก็คือว่ามันไม่มีผลข้างเคียง
แบบเห็นแสงสว่างข้างหน้าแล้วแบบดูแลลูกได้แน่นอนมั่นใจแล้วว่าแบบเรากอดเขาได้อยู่นานๆแน่ๆเลยออกกำลังกายได้แบบทีละเป็นชั่วโมงได้ไม่เหนื่อย
แล้วก็หลังจากนั้นพี่ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
ขึ้นอีกค่ะเป็นสี่ร้อยกว่าใช่ค่ะแต่รู้สึกว่าแบบร่างกายแบบแข็งแรงเหมือนปกติเหมือนคนทั่วไปคือป่วยนิดๆหน่อยๆไม่เคยเป็นเลยอะค่ะถ้าต่อไปข้างหน้าถ้าแบบดูแลตัวเองดี
มีผู้ป่วยคนอื่นกำลังดูเทปนี้อยู่ครับพี่
ๆอืม
พี่อยากบอกอะไรเขาบ้าง
อยากจะให้กำลังใจเขาแบบให้สู้ค่ะล้มแล้วมันก็ยังลุกได้อยู่ค่ะอย่าอย่าเพิ่งท้อ ให้สู้ต่อค่ะ คิดถึงคนที่เรารักไว้ค่ะจะได้มีแรงจะได้มีกำลังใจ ที่สำคัญก็คือให้กำลังใจตัวเองเยอะๆด้วยค่ะ
ผมว่าสามีพี่อ่ะอาจจะได้ดูด้วยพี่อยากบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ขอบคุณเขาค่ะขอบคุณที่ยังดูแลกันยังไม่ได้ทิ้งกันไปไหนก็ขอให้เขาเป็นแบบนี้ไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อยากขอบคุณอะไรอาจารย์พิเชษบ้างอ่ะถ้าแกดู
อุ้ยอยากจะบอกขอบคุณเหมือนอาจารย์ให้ชีวิตใหม่เลยค่ะ คือคิดว่าแบบมันคงไม่มีแล้วถ้าถ้าไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะคิดว่าอีกไม่นานคงคงไม่รอดจริงๆนะถ้าไม่ได้เจอผลิตภัณฑ์ถ้าไม่ได้เจออาจารย์เนี่ยครับคงไม่ได้อยู่แล้วอะถึงณวันนี้สามปีเนี่ยคงไม่รอดแล้วอะ
อืม
คิดว่าคงไม่รอดละ
กำลังใจสู้ๆนะ ผมก็ขอบคุณจอยนะ ที่ดูแลตัวเองจนกระทั่งมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ